อ๋อต่อใหญ่อะไรเนาะ ไม้อย่างเด้นี่
ไม่ไปชังไม่ไปจิกไม่ไปชัง
จักมือแล้วจักมือแล้วลงมือนี่
สามมือเลย
สามมือป้าไวเติบได้นี่
ว้าตัวหัวไว้บ่นี่
<laughs> ไวอยู่
สามมือยังไม่เห็น
อืมกระโตไม่ คุดเท่านี้ว่านี่คานี้แล้วมาเลยกะคุดเท่านี้เนาะคุดแต่กระโตไม่ออก
ปลอดภัย
หาก็ได้เป็ดให้เพิ่นว่าพี่น้องเลย
ปลอดภัยแล้วเด้ ป่านเป็นคณะชื่อ
อืม จ้างเป็นงัวเนาะเพิ่นจ้าง
แม่นล่ะ
กราบสบายดี กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาสู่ผู้สู่คนเนาะอ่ามาพบพ้อกับช่องสาวเดือนพาซิ่งเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเดินทางอีกคือเก่าคือเดิมเนาะอ่าเส้นทางที่เราจะไปก็ อ่าแม่น บ้าน โพนงามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวเดือนสิไปแต่บางทีก็ สิถ่ายอ่าถนนหนทางไปเนาะพี่น้อง เผื่อไปพ้ออันนั้นอันนี้กับ อ่าไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเพอหาออกไปทางนั้น ต้องมีอ่าต้องได้พ้อ บ่พ้ออย่างหนึ่งก็พ้ออย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปเดินทางกันเลย ไกลทางมาพี่น้องมาพ้อเพิ่น เฮ็ดหยังแซวๆอยู่ว่าสาวเดือนก็เลยแวะมาเบิ่งพ้อเพิ่นอ่าชาวนาเพิ่นว่า นี่ โอ้
ไทย
สบายดีเด้อ
อันไทยยาไทยไอ้ดิกันเดีย
ทุกนักเลย โอ้
ได้จังให้แล้วพ่อเฒ่า
เออ
หัวหน้าคนนั้น อืมหัวหน้าคุมงาน
อันนี้บ่
โอ้
<laughs> หัวหน้าคุมงาน
หัวหน้าคุมงาน
เอออันนี้ขุดเอาตอไม้ออกไปเลย
เออแต่มาเชื่อบริคุดเรียนบาท
อืม
หัวหน้าคุมงาน
บ่ได้มีตอไม้ก็ขุดตอไม้ออก
อืม
โอ้หลายคนเติมเนาะจักคนน่ะนี่
โอ้ยสิบเอ็ด
สิบเอ็ดคน
รับงานเหมาบ่
อืมว่าจะกินมื้ออื่นเพิ่นเลย
เพิ่นจ้างเท่าไหร่คะพ่อเฒ่า
เอางัว
เอางัว จักโต
ตัวเดียว
งัวตัวหนึ่งป้าจังให้อันนี้
หก
แล้วจังให้แล้ว
ได้หกบ่ได้แปดบ่
หกให้ แปดตัวนี้
หาก็ได้แปด เฮ็ดจะ
สิบสองให้นะหมด
เฮ็ดชื่อทางเลยบ่ ฮอดพุ่นอืม
สิบสองให้
ชดแล้วหทางแล้ว
เป็นสิบสองให้หาก็ได้แปด ต่อหมอกต่อไม้เนาะ
สองล้านปลายคันตีสองสองแสน
โอ้ยเมื่อยเลยจัก จักจะดับเลยมันบ่แห้งแล้วจัก
มาเบิ่งทางนี้ก่อนบัด
คุณตกแห้งคืนนี้ก็เย็นดับ
จักกันจักรุ่นเก่าซะนี่บ่อยากแห้งปานใดเลย
ใครจะเป็นดินอ่อนเนาะ อืมมาเบิ่งทางนี้ก่อน สาวนาใหม่พี่น้องเอ้ย คือสีงามอยู่นี่ ดินนี่ <laughs> สบายดีเด้อทางนี้เด้อ
เอาคอยเอาลายคอยมัน
นี่กันให้เดียตุกปิกเดียเก็ตบ่ายชายเถอะปลิกล่าที่ยืนนี่แหละ
คนเป็นนาย
ด้วยยี่ไม่ได้ทำไม
คนเป็นนายมาเอาเอาลงน้องคน จ้าประมาณนี้จ้า
มอแต่ยางเนาะ
แล้วก็ให้ดอกอะไร
ถึกจกได้นี่เนาะ
แม่น
เสียมจก
ยี่ทำไม เอาเดี๋ยวปอยกบอลบัวมาแล้ว
ดินคือสีงามคักเนาะ
งามงาม
แบบนี้
เข้านี่โอ้ยได้
อืมเพิ่นขุดเอากระโตไม้ออกไม้น้อยๆแน่เอานี่
เป็นดินใหม่ยังก็งามหมดเลยคือคนเฮาเลยเว้ย
แม่น <laughs>
อะไรก็งามหมดเลย คันใหม่เลย
มาทางนี้กัน
พูดจะเป็นงัดต่อผม
อึบ
คือเพชรยังรถเก่าหั่น
อืม
บอกแล้วก็
โอ้เพิ่นงัดกระตอพี่น้อง
งัดต่อ
งัด
โอ้งัดตอนี่
ไฟหน้าเล่าครับอ๋อ ไฟต่อพองัดไม้ให้มันพัก
<laughs>
ไม่มันก็ไม่
งัดกระตองัดไม้ สิบปลายคนเนาะ เวบขึ้นอยู่บ่
เจ้าก็ช่วยเลย
<laughs> มีมีแห้งซอยอยู่บ่นี่
โอ้ยจับไปไปหั่นเลย
เป็นยังไงซอยวันนี้ <laughs>
พยาน
อ๋อต่อใหญ่อะไรเนาะ ไม้อย่างเด้นี่
จักงาไม่
ไม่ไปยังไม่ไปจิกไม่ไปยัง
มาจิก
จักมือแล้วจักมือแล้วลงมือนี่
สามมือแหละ
สาม
สามมือป้าไวเติบได้นี่
ว้าตัวหัวไว้บ่นี่
<laughs> ไวอยู่
สามมือยังไม่เห็น
อืมกระโตไหม
กับกับกับให้ผู้ ขายเจ้าของรถ
คุดเท่านี้ว่านี่คานี้แล้วมาได้กะคุดเท่านี้เนาะ
เออ
คุดแต่กระโตไม่ออก
ปลอดภัย
หาก็ได้แปดให้เพิ่นว่าพี่น้องเลย
เราปลอดภัยแล้วเด้แล้วก็ ผ่านเป็นคณะชื่อ
อืม จ้างเป็นงัวเนาะเพิ่นจ้าง
แม่นล่ะ
เฮ้ยทางใน
อืม
ดินนี่คือสิงามบ่นี่งามแท้นี่
อืมงามเลย
ดำนานี่
คักดินนี่แบบนี้ แต่เจ้าของมันบ่คักพอเฮ็ด
ถ้าเป็นเงินเท่าไดนี่
สามล้านสามล้านสอง
สามล้านสอง ปันกันพูดเท่าไดมันคือหลายคนแท้
เอาเด้
เออเอางัว
ตามให้หน้านะ คือให้หนึ่งสองแสน
อืมถึงให้สองแสน
ลายน้อยก็แบ่งกันอยู่หั่นแหละ
ช่วยกันเนาะ
จอยกันนี่
เออ
นี่ว่าคือการช่วยบ่แม่นว่าการจ้างนะ
อืม ต่างช่วยกัน แม่น จ้างบ่เฮ็ดดอก นี่มาเบิ่งพุ่นป้า
ไม่แกก็
บ่ใส่กรุ๊บใส่หมวกเนาะ
บ่
ก็ลืมจ้าง
ไหน
ให้หนึ่งนี่ประมูลราคาบ่ได้บ่นั้นครับ
เรา มาให้อะไรใช่เคยมาเจอกันไหมจำยุ่งน้องอะไรกันไป
มันได้หลายเลย
เพิ่นขุด
ไม่จุดกี่ช่อง
ปั่นเป็นคันเป็นคันแบบนี้พี่น้อง สิบสองให้เพิ่นว่า หาก็แล้วแปดให้
ทุนก็นึง
ดอกยังดอกหวานบ่อย คือดอกกระเจียวแท้
ดอกเจียว
อันนี้ได้เออ ดอกกระเจียว
เธอคันให้ติดต่อเลย
ตัวใหญ่เลยเนาะนี่
คันให้ติดต่อเลยเธอ
สามมือได้ไวเติบอยู่ จกขุดอีก
ตามหาครอบครัวมาแล้ว
เอออยู่โน่
ไปได้
อะไรดาวเตะโน่
โอ้กบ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  กบใหญ่กบใหญ่
เว้ยเว้ย
เอ็ดไรกบบ่นี่ โอ้ตกใหญ่นะ
ลอกไปแล้วเว้ย
อืมกบตัวใหญ่เติบ
มาต่อ
เบิ่งหากบนะ
เออ กบกบบ้านนอกได้เงินกบในเมือง
โอ้ยกบบ้านนอกแล้วแซ่บ กบในเมืองบ่แซ่บ กบธรรมชาตินี่แหละแซ่บนี่นี่ นี่ว้า ตัวใหญ่เนาะ ได้
สองโตเลยนี่
เจ้าหาไหน ซ้ำกันบ่ เอาเอา แซ่บได้ซ้ำนี่ปิ้งมันนี่
โอ้
ต้มปลาป่น
เช้านี่จะปีกบเนี่ยแล้วนี่
พอได้กบเนาะ เจ้าคือมันเจ้าคือมันก็มูใช่เจ้านะ
โอ้โหเจ้าก็เบิ่งค่อยแน่แหละ มันจะไปคือหมู่เนาะ
หมูคือบ่ได้กบเจ้าเจ้าคือได้กบสองโตพู
เอาพันบุรีแล้วบ่คืนเนี่ย มันยังประมาณนั้น
มันกบได้สองโตได้แล้ววะ
คนกำลังหากิน
ใช่แต่ดินอ่อนเนาะ
อ่อนแล้วฝนตกเมื่อคืนเนาะ
คนดวงดีได้นะอยู่ใกล้ๆกับพ่อกบกินนี่เนี่ย
แล้วนี่แหละคันขุดให้นาแหละ
หอมอันนั้นเนาะหอมมันหักไหม
ก็ดุดเด้บ่มีมืออื่น
เฮาไทยดุดได้กลับมาปั่นเป็นให้คันหน้าเนาะปั่นเป็นคันซื่อ ชื่อจังได้เจ้าคือดวงดีแท้
มามือ
ชื่อดวงดีบ่
ชื่อเปี้ย
โอ้
นามสกุลก็ดวงดี
<laughs> นามสกุลดวงดี
ไอเปียดวงดีใช่ไหม
โอ้ยไปก็ไกลใกล้พวกเลยใกล้จกแล้ว จังหน่อยดวงสิบ่ดีนี่
บ่ต้องย่านนะ
<laughs>
ก็ให้นั่นกันเลย
นี่งาใหม่ ดินงามได้แบบนี้
ตามไปในพิมพ์โก มันกันมันมันกันเลยเนาะ
อืม
บรุกบรุก
มันอยู่ตาม
หน้าอาจารย์ขนาดไว้
มันส้นตามหญ้าเนาะ
เป็นปลาเป็นนั่นแล้วมันก็อยู่เลยกบเนาะ
เนี่ยดิ
เออ ได้ทุกมื้อบ่จักอย่างนั้นบ่
กูมือแล้ว
เออ มาในนี้
ตัวตะบนตะเสาบนกวดบน
ดวงดีเนาะดวงดี
ได้มืดทุกคนนั่นแหละ
เขาจะเล่าและได้คนเดียว
เขาเด็กเลย
แล้วก็โชคดีเลย
ว่านนี่ โคโลโตโคโลโตได้อึ้งบุญคอยบ่ได้พี่ช่าง
ฮะได้หดอึ่งอีก
วันนี้ไม่ได้ครบอยู่
มื้อนี้ดีเลยได้กบหั่น
<laughs> ได้หดอึ่ง
อึ้งก็มีเด้นี่
บ่เออ
อึ้งเผาน่ะ
มีอึ่งเชียวยามนี่นะ
มีแล้วมันชนอยู่เลย
เออ มื้อนี้ยังบ่พออึ่งเนาะมื้อนี้ พ่ออยู่บ่จักยืนไปยืนมานี่
โอ้ สำนันกับบุญแล้วเนาะ
<laughs> เอาอย่าว่าดวงดีคือเจ้า
ยืนไปยืนมาพออึ้งโย
อย่าว่าดวงดีคือเจ้า
ได้ออกคลิปได้อื่นกันเลย
กระโตไม่บักไงบักไง จะว่าถึงเลขอีกบ่จักคืนนี่บ่
โอ้ยเลขไปช่างไปหาการกบหมดคืนบ่ได้ไปช่าง
<laughs>
เที่ยงว่า
บ่ได้จักโตบ่
ก็พอได้อยู่
มันบ่สมควรกับไปเนาะ
มันบ่ มันบ่ซ้ำหมู่นะ
เออ
หมู่บ่ได้หลายกว่าอีก
โมไปจิตใจมันได้เต็มข้างเนาะเอาไปเต็ม
อืม เขาไปชั่วโมงหนึ่งช่องชั่วโมงเต็มคลองเอาไปเมื่อคืนบ่เต็มคลองซ้ำ
เต็มข้าง
<laughs> ได้ได้ได้อยู่แต่ว่าพอ ปิ้งให้ลูกให้เมียกิน
โอ้ ลูกเมียบ่มีเด้อ โสด โสดอย่างเดียว
โอ้ เด้ จังหน่อยเมียมาเห็นคลิปนี่แล้วเสียใจได้กันตัวนี่
เสียใจไปจังเฮายังบ่มีเมียเนาะ
เออ
ว่าความจริงเลยได้
ยังบ่มีเมียติ <laughs> โอ้พอดีหาคู่ให้แล้วก็ เออ
ประกาศเด้อประกาศเด้อทางเฟ
ดีเลย
พูน
ซนั่นน่ะ ยูทูบเบอร์นั่น
หุ่นห้อยแล้วก็ได้อีกได้นี่
คอยแห้งอยากได้เลย
เออ
ต้องการแน่ว่าเบิ่งทายเอาแน่หน้าตากะ
เราให้อยากได้แล้ววะ
ผมลงสตอรี่แน่
เด้หน้าตาแล้วก็นี่ประมาณนี้แหละ
ว่าเรากำลังต้องการอยู่เดี๋ยวนี้หาคู่อยู่
เราหาบ่เก่งเราหาบ่เก่ง
บ่แม่นเลือกลายวะ
บ่บ่ได้เลือกเลย
หาประมาณ
หาบ่มาน
เออมันหากิน
บัดกบเขียดขึ้นมาเนี่ยจ้ะ
นั่นนั่นหาใด <laughs> นั่นนี่บ่มี
เอาตัวยังไงนะ
พวกพวกจุนั้นมันหากินมันหาได้
อีกเดือน
อ๋อคุณใหญ่แท้
คนนั้น
ป้อบักใหญ่น่ะ
อะไร ไปบ่ถึกยาม
<laughs>
ได้ คนคือกันอยู่แต่มันบ่ได้มันหาไปบ่ถึกยามมัน
ไปบ่ถึงยามดิ
ยามมันบ่ได้กินเลยเนาะ
หยอกนานนะแม่นอนหยอกอ่ะ
เดี๋ยวเฮียก็เรา
เนี่ย
บ่แม่ใหม่
ให้แต่แดดบดเนาะมื้อนี้เนาะ
นั่นน่ะเมื่อวานนี้แดดหลาย
เออวานนี้ฮ้อนแฮงวานนี่
อยู่ชิโร่ก็ฝนตกว่ะ
ตกอยู่ ตกตอนเช้า ตกก็บ่แฮง
อยู่พี่โอ้ยน้ำจนล้นทาง
เช้านี้ได้
โอ้โห
โอ้โห
ตกก็เพราะดินอ่าดินซุ่มดินลายตกมื้อเช้านี้นะ
อยู่พี่แล้วฝนตกแหงเนาะ
เออการชาวนาใหม่ หอมหักหอมหักไหมเนาะ
อืมอืม
Mặc tao chuyện mà
หอมหักไหมหักยา
อืม
ra gì mà mấy rồi.
ได้อยู่บ่นี่
บ่
ชื่อจังได๋ล่ะ
ไม่
ชื่อไหม
แม่น
อืมยังพนันมันก็ยังหาบ่ได้พนันกัน
ผู้นี้ก็ยังบ่มีบ่เออยังบ่มีคู่ผู้นี้ก็เนาะ
หาคนนะ
บ่แม่นบ่แม่นโสดหมดทุกคนบ่นำนี่
อ๋อพวกโสดนะช่องคนนั้นนะ
เออโสดทั้งนั้นโสดว่ะ ปวดงัวแซวๆอยู่พี่น้อง
ผู้นั้นก็โชดนะ
จังไหน
ผู้ใส่หมวกน่ะ
หาประมาณหากินประมาณหัน บ่ได้จะแตกทาง
ผู้ใส่หมวกก็โสดบ่
แม่นล่ะ
เจ้าบ่โสดบ่เจ้านะ
โชด
เออเจ้าก็โสด <laughs>
พวกหากินประมาณแหละพวกนั้นหัน
หาคู่ให้แน่ บ่ได้เลือกดอก
บ่เลือกบ่
บ่ได้เลือก
น้อยนั่นก็ขุดให้นาเก่งนะน้อย
เนาะให้ขุดเก่งเนาะหน่อยๆก็ได้
ทำผู้ใหญ่ก็
จัวองกี่แม่หยัง
ผู้น้อยผู้หนุ่มและเฮงๆกว่าผู้เฒ่าอีก
อืม
เออ
มือติด
พูนกระโตไม้ผู้ละเฮ็ดแล้วผู้
เขาได้เมียก็โอ้เมียหักแพงแล้ว
ผู้ดูเนาะ ดูมันขนาด
เมียกลางเว้นก็ได้กลางคืนก็ได้คน
ว้า เวียกกลางเว้นก็ได้กลางคืนก็ได้ <laughs> โอ้ ขุดให้หน้าก็เก่ง
ดอกแม่เนี่ย
หาหน้าก็เก่ง
กระโตใหญ่นี่ยังออกบ่ได้เลยเนาะกระโตยังไงนี่
เราไม่คิด
กระโตไม่จิก ใช่แล้วพูดนะ พูดไปสูบยาแล้วโอ้ย ผู้คนโสดนะไปสูบยาเลย อืมบ่นี่เฮงดินเฮงงามคักเอ้ยโอ้ขี้กระเดือนใหญ่เลยวะ เคยเห็นแต่ตัวน้อย อืมบักใหญ่ซำงู
เฮ้ยมันปุ่นก็ไปอย่างนะ
กองไว้จูดบ่
อืม
มันแห้งพุ่นแล้วเนาะยามแล้งพุ่น
จุด
ได้ยำเล่งได้จุด
น้ำนี่จุดแดดเสียมือเลยจุด
หากก็ได้แปดให้เนาะ <laughs> หากก็ได้แปดให้
เอ้ย
เด้ไก่สิแล้วเลยมื้อนี้ก็แล้วบ่จักอันนี้
บ่แล้วดอกมันนี่
ยังหลายอยู่
อืมมีแต่ตาไม้ตาคันหน้ากับไปปาน
เพิ่นสิขุดป่าหมอกป่าไม้ออกเนาะ
ยังชี้ให้ยังไปฝุ่นอีก
มีแต่ตอใหญ่ทำคันตอน้อยยังว่าแล้วไวนี่
เออตอนน้อยอยู่รถเขาไทยบ่หมดนะหา
อืม
ยังบ่หมด
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงตินี่เนาะ
ยัง
จักโมงแหละ
ตื่นตอนเช้า ตอนเที่ยงยังบ่ทันได้อยาก
แล้วก็สิบโมงเนาะ
เออสิบโมงสิบเอ็ดโมงพุ่นแล้วยังได้กินหุ่น
สิบโมงยังบ่ทันอยาก เลาะมาทางนี้ก่อนบัดนี้
กลาง ลามกูนั่น
เอาออกมาเลยเนาะนี่ <laughs> เรามาทางนี้
วันไหนอะไม่
เออ
ไม่คือเร็วไร
ผู้พี่น้องผู้ พูดมาแต่ผู้ผู้เพิ่นสาวมาแต่ผู้เพิ่นจ้างงัว
ไม่คือเลยนะ
อันนี้ก็คือการซาวนาอยู่อ่า
คือเลย
ฝั่งลาวเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอยู่อ่าบ่อนอื่นคือกันหรือบ่เนาะ
ที่ดินมื้อนี้
ก็สิประมาณนี้
เติบแล้ว
ซาวได้สามมื้อได้แปดไร่ สิบเอ็ดคนเพิ่นน่ะ ก้อยๆใช่แล้วผู้บ่าว สมน้อยนะ โอ้ยไปแล้วผู้
อืม บ่น้อยก็เมื่อยแล้วเนาะ
อันนี้ก็แม่นได้ดินี่
ฮะอันนี้อันนี้ก็โสดบ่
บอลแม่นหมดแล้ว
แม่โสด
โอ้ยมีแต่คนโสดอันนี้
ไป
ฮะ
ถูกกอกก่อน
สุ
ทุกอย่าง
เออ
มันจะขับ
<laughs>
คนเฒ่าเด้
โอ้คักแท้
อัดเข้าคลิปแล้วก็ ลงเฟซพุ่นน่ะ
มีแต่คนโสดโสดเนาะทำนี่เนาะโอ้ยมีแต่คนบ่มีคู่
เออ สูบยาแล้วคนเฒ่าอ่ะ มันมีแห้งเด้
มีแฮงบ่
โอ
นั่นนี่แหละบ้านนอ้กเขามีแต่ขุดให้หน้านี่แหละ
เฮ็ดเวียก สูบยาปลุกนั่นก็คัก
อืม
นะ
เอาเลยตีกันเลยได้เด้อ
<laughs>
เดี๋ยวนั่นแหละคัน
คันบ่สูบยาบ่มีแฮง
อืม
ขุดเนาะ
มีแห้งเลยเฮ็ดเวียกหนักเมื่อย
<laughs> สูบกอกเลย
อะไรนี่นี่เพิ่นให้ไทยกอกไอ้นี่หั่น
บ่เฮ็ดได้หายากก็ได้นะได้ หายากได้แบบนี้นะ ยาเนี่ย
เออบ่เฒ่าอยู่ตา
นั่งพักเมื่อยนำ สูบยาไปนำมีแฮงเนาะสูบยาสูบยานี่มีแฮง
ให้พ่อเฒ่าให้พ่อเฒ่าอธิบายฟังดู
พอแล้วบ่ได้ มันได้แล้ว เอาไปเจ้า
รุ่นนี้มันบ่จะมีแล้วเมื่อยเนาะ
มาแต่ไกลนี่
ฮะมาแต่เซโน
เออไป
เจ้ามาในเช่าเมื่อยเลยของเรา
เฮ็ดเวียก
มาเลาะนี่แหละเลาะลิ้น
อ่า
เห็นจุ๊บเจ้าก็มาข่าวบางก้อนว่ากี้ว่าเฮ็ดหยังหลายคนแท้วะ
แล้วให้ตอนนั้นพัก
คิดว่าขางัว
นี่เจ้ามาแล้วเจ้าเมื่อยเลย
เราเมื่อยได้เลยแล้ว
ติดต่อไปเลยเลยเออ
ตอนแรกนี่
เจ้าเลยแม่ง
เอ้ามันคือบ่ติดบ่เฒ่า
พวกนั่นน่ะ
ขี่ตลอดบ่
มันบ่อยากลุก
วันนี้
ลมพัดนะ
ลมพัด <laughs>
จมแต่จะกินเหล้า บ่มีเงินซื้อ
ว่ามาหาพี่ได้พี่เบิ่ง ว่าเว้าทั้งผู้บ่าวโสดพี่ บางทีบางทีหาคู่ให้แล้วเนาะเป็นล่ามให้แล้ว
เออ อันนั้นอีกหนึ่งเปียกระจังอัน
<laughs> หากบอีกก้อนเนาะคนดวงดีนี่
บ่มีแล้ว
โรงอยู่สุพี่
มีผู้หักผู้แพงอยู่ เอาเรา
มันโรง
จักแล้วจักนำเขาแล้ว
เอาล่ะ
เขาก็เวียกเขาเนาะ เฮาก็บ่ฮู้แล้ว
เป็นตาม่วนเนาะหลายคนผู้
โอ้ม่วนเลย
มื้อนี้ไข้แน่แต่ว่าแดดบ่แห้งมื้อนี้น่ะ
แดดอ่อนแดดบดมาเลย
ช่องจะมือล่างเนี่ยโอ้ ว้าวแดดเนาะ ไห้หนึ่งก็จนไป
ไก่แคมทางพี่น้องเลยนะกินแคมทาง บ้านยังไงนี่ค่ะ
นี่บอกบ้านปากกาดานี่นะ
บ้านเฮาอยู่บ่ บ้านกลางบ้านกลาง
เออบ้านกลาง
ชุ่มเลย
เออบ้านกลางจุดชุม ต่อไม้นี่บ่ได้เอาออกเนี่ยมันใหญ่โพดนี่ เอาออกบ่ได้เนาะถ้าบ่แม่นมันตายไปหลายปี
กูชักให้
หมดแล้วแม่กลางเลย
<laughs>
ลูกกลางลงเลย
บัดนี้ก็สิได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยมาขอถ่าย
แล้ว
เบิ่งเพิ่นการเป็นชาวนาเนาะ
ตรงแล้ว มาเนี่ย ก็มา
สิบเอ็ดคน ว่าสิได้ไปป้าได้ได้บัดนี้
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้อขอบใจคือกัน พอเบิ่งมาบอกแล้วกัน
ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจคือกัน คอยดวงดีเด้อหมานกบเด้อมื้อนี้เด้อ
ข้าเจ้ามามีแห้งมาให้เด้อ
ใช่จ้าจ้าจ้า
ได้อึ่งใครเนาะ
โดยโดยโดยขอบใจได้เด้อ
โดยโดย
ขอบใจคือกัน
ไปก่อนไปนี่
ไปให้ได้
เด้ให้ทึ่งเลขสามต่อ
โอ้สาธุถึงเลขสามตัว
ปันกันเลยได้กันถึก
โอ้ยพ่อเลยชื่อเลยต้อง